อัปเดตสต็อกรถกระบะที่มีอยู่ในบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น isuzu nissan หรือ toyota คุณพี่และหนูมีตัว rare item เลยคันนี้ค่ะคุณพี่คะเป็น isuzu D-Max 1.9 Highlander รุ่น M Top สุด ปี 2023 รถใช้งานแค่ปีเดียว เลขไมล์แค่ 20,000 เริ่มต้นเท่านั้นคุณพี่ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 779,000 บาท สีเทาแลมโบโคตรสวยเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะโหพี่ใครที่อยากเข้ามาดูรถสวยๆนะคะ รีบมาหาหนูได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดรถเต็มๆคุณพี่ดูคลิปนี้ให้จบ มาเริ่มต้นคันที่รีวิวอันคันแรกเลยนะคะ ที่อยู่ในไฮไลท์พี่คันนี้โคตรสวย หนูเอาตัว rare เริ่มต้นก่อนเลยนะคุณพี่ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max 1.9M นะคะ ตัว Highlander ยกสูงปี 2023 รถใช้งานปีเดียว และเลขไมล์แค่ 27,000 เท่านั้นคุณพี่ ราคาตั้งขายที่ 779,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 13,000 เองนะคะ รายได้สัก 20,000 พี่มาจัดได้เลยฟรีดาวน์จากคุณพี่ค่ะ ได้อะไรมาบ้างจากคันนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมเส้นสายไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมเขี้ยวคว่ำอย่างนี้โคตรหล่อนะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังรวมทั้งหมด 8 จุดด้วยกันพี่ สีเทาแลมโบหายาก ล้อแม็กเดิมแท้จาก Isuzu นะคะ ตัวยางเป็น Bridgestone ยางเป็นปีใหม่ด้วยนะคุณพี่โคตรสวยเลยนะคะ ที่เปิดประตูนี่เขาแถมเป็นตัวกันรอยมาให้แล้วพร้อม smart keyless นะคะคุณพี่แอบไปดูภายในกันนิดนึงนี่ภายในคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะเป็น bucket seat เลยนะคะเบาะใหม่ๆ ตึงๆ อย่างนี้เลยพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen มีเรดาร์ด้านหน้าให้ด้วยคุณพี่ค่ะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ภายในหล่อดุดันมากสมชื่อเลยค่ะ D-Max เนี่ย สุดยอดอ่ะมาดูด้านหลังถ้าเป็นปีใหม่คุณพี่เขาจะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ ไปดู นี่เห็นไหมด้านในคุณพี่เบาะเหมือนไม่เคยถูกการใช้งานมาเลยนะคะ ไม่มียุบตัวเลยคุณพี่ แถมมีแอร์หลังพร้อมที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ด้วยค่ะคุณพี่ใหม่สะอาดสะอ้านมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากชมอีกคันหนึ่งไปกันต่อ มาต่อสุดหล่อคันนี้กันเลยดีกว่าคุณพี่ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max X Series เครื่องยนต์ 1.9Z นะคะคุณพี่ปี 2021 เลขไมล์แค่ 76,000 เท่านั้น ราคาคันนี้ตั้งขายที่ 679,000 บาท คุณพี่สีดำโคตรหล่อ อันนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ดูกรอบโคมไฟด้านหน้าของเขาสิ อันนี้เขามีตัวกรอบที่เหมือนแบบ เซ็ตเข้ารูปมาอย่างนี้เลยนะ โห หล่อมากนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ไฟ daytime มีมาให้ กระจังหน้าเป็นโครเมียเป็นสีดำ piano black คุณพี่ สวยมากนะคะ นี่ฝั่งนี้เหมือนกันกรอบไฟไม่มีริ้วรอยการแตกเลยนะคะคุณพี่ สเกิร์ตหน้าหลังเขามีมาให้เป็นชุดแต่งเดิม และล้อแม็กลายนี้คุณพี่ แม็กลายเดียวกับปี 2023 เลยนะคะ สี two-tone นะคะ แม็กเดิมยางเป็น Bridgestone นะคะ ภายในนี่ สวย นี่แล้วดูโลโก้ X Series บอกรุ่นหล่อมากนะคะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตัวนี้มีตัวกันรอยให้ด้วยพร้อมคิ้วกันสาดเห็นไหม คุ้มมากนะ อ่ะด้านหลังคุณพี่ดีไซน์สวยๆมี sport bar ติดตั้งมาให้แล้วนะคะคุณพี่คะดูสิ แค่นี้ก็หล่อแล้วกรอบไฟท้ายด้านหลังนะคะ เป็น LED รูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ดีไซน์สวยนะคะ แล้วก็มีตัวครอบกรอบเป็นตัว D-Max แบบนี้มาด้วยนี่ เข้ารูปสุดๆนะ เซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้คุณพี่ขาไม่มี <laughs> มีกล้องถอยนะ กล้องถอยหลังมีกล้องแปลว่ามีหน้าจอแน่นอน สติกเกอร์ลายกราฟิกไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะคุณพี่นะ เดี๋ยวไปต่อสุดหล่ออีกสักหนึ่งคันไปต่อคันที่คันต่อไปค่ะ เป็นแบรนด์พี่โตบ้างดีกว่า คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Cab ค่ะ 2.4 E Plus ปี 2020 นะคะคุณพี่เลขไมล์อยู่แสนปลายๆเท่านั้น คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะพี่ แต่ในราคาเท่ารถเก๋งอะถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ 449,000 บาท ผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเองค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะคะสีบรอนซ์เงินเดิมๆแท้จากโรงงานเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่อันนี้เขาเรียกว่าหน้าหล่อเลยนะคุณพี่ไฟ daytime เส้นสายเขายาวมากนะคะ พร้อมกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมตัดกับสีดำเงา piano black ค่ะคุณพี่สุดหล่อของเรานะคะ คุณพี่ค่ะ และก็นี่ล้อแม็กเดิมแท้นะคะจากโตโยต้านะยางเป็นดันลอปด้วยนะคะ ดอกยางชัดลึกนี่คุณพี่ นิ้วชี้หนูยัดไปได้เกือบครึ่งนิ้วเลยนะคะ สวยมาก หูกระจกด้านข้างของเขานะคะ ดีไซน์มันเป็นแบบโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะคุณพี่คะที่เปิดประตูก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน อันนี้นะไม่มีคิ้วกันสาดเดี๋ยวกางเต็นท์จัดโปรโมชั่นพิเศษแถมให้ด้วยนะคะและภายในคุณพี่ ถ้าเป็น 2.4 E Plus นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเบาะใหม่สะอาดสะอ้าน พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen กล้องถอยมีมาให้นะคะ ตัวแอร์เป็นตัวแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้ โอ้โห คุ้มแหละคันนี้พี่ผ่อน 8,000 กว่าบาท คุณพี่ได้รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ แถมคันนี้ติดตั้ง Carryboy มาแล้วด้วยนะคะ นี่ Carryboy ของเขา ใหม่มากนะคะ เปิดตรงนี้ให้ดู นี่ ภายในนะคะ พี่อยากจะเก็บของอะไรนี่ได้เยอะแยะเลยนะคะ ถ้าที่ช่วงหน้าฝนไม่ต้องกลัวของเปียกค่ะคุณพี่ ตัว Carryboy อันเนี้ยคือเหมือนเราเอาเน้นใส่ของไม่ได้เน้นใส่คนคุณพี่ไม่ได้ติดแอร์หลังมานะ เดิมๆแท้คุณพี่แล้วเขาอะไม่ได้เป็นการเจาะตรง liner หรือเจาะที่โครงสร้างรถนะคะ เขาเป็นซีลยางนี่ซิลิโคนแบบนี้นะคะ สามารถเอาออกได้ด้วยนะ มาเดี๋ยวหนูพาไปต่อ อีกสักหนึ่งคันเป็นกระบะแคปเตี้ย เน้นการใช้งานคันนี้กันดีกว่า พี่แบรนด์อีซูซุคันนี้เลย อันนี้อ่ะคุณพี่คะถ้าอยากได้รถแค่ว่าเน้นบรรทุกเน้นใช้งาน คันนี้ก็ประหยัดสุดๆเลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max 1.9S ปี 2019 พี่ปี 19 เลขไมล์คันนี้ 80,000 เอง เลขไมล์แค่ 80,000 ราคาเบาเบานึกว่าเก๋งอีโคค่ะ 379,000 บาทเท่านั้น แถมคันนี้ แถมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้คุณพี่ได้เลยนะคะ หนูแถมให้ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 กิโล มาคุยกับเซลล์กางเต็นท์เท่านั้นนะคะ และคันนี้คุ้มค่าตรงไหนพี่รู้ไหม ตัวยางเนี่ยยางเขาเป็นล้อกระทะเดิมแท้จากอีซูซุใช่ไหมอันเนี้ย เน้นบรรทุกพี่ไม่ต้องกลัวแม็กเมิกแตกนะพี่จะบรรทุกหนักแค่ไหนคือเขาเอาอยู่ค่ะคุณพี่และสีขาวเดิมแท้จากโรงงานคุณพี่คันนี้ไม่มีการทำสีมาไฟหน้าเป็นฮาโลเจนไฟตัดหมอกมีมาให้นะ คุ้มๆเลยพี่ราคาก็เบาคันนี้ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ภายในนะคะไม่สะอาดสะอ้านเหมือนไม่ได้ใช้งานมาเลยค่ะคุณพี่ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะพวงมาลัย3ก้านดีไซน์สวยๆเครื่องเสียง FM AM ได้เสียบ AUX USB ได้นะคะเกียร์ manual พี่ออกตัวพุ่งแรงแน่นอนนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูด้านหลังนิดนึงแม็กไลเนอร์คันนี้แทบไม่มีการใช้งานเลยนะคะคุณพี่คะ นี่ ดู ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปคุณพี่คะเน้นบรรทุกนะคะนี่ ดูสิ บรรทุกได้หนักได้เยอะเลยนะคันนี้พี่สุดยอด นะเข้าออกสะดวกพี่จะขนของอะไรคือง่ายดายมากเลยนะเดี๋ยวไปต่อกันที่แบรนด์ nissan กันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงส่วนมาก nissan ของหนูจะเป็นพวก Black Edition สีแดงมีทั้ง4ประตูมีทั้ง cab และราคาเบามาก Black Edition ส่วนมากที่เข้ามาแบรนด์ nissan นะเลขไมล์ไม่ถึงแสนด้วยค่ะคุณพี่ไปกันเลยมาต่อกันที่กระบะ4ประตูแบรนด์ nissan กันบ้างดีกว่านะคะคุณพี่นี่คันนี้เลยสีแดงเจ็บจี๊ดกับทะเบียนสวยๆ7574เลขดีนะคุณพี่คันนี้นะคะเป็น Nissan Navara 2.5e Black Edition คุณพี่ปี 2018 และเลขไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นค่ะคุณพี่ราคาคันนี้ตั้งขายเพียง 410,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะคุณพี่ขาคันนี้สวยมากเลยพี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้พร้อมเส้นสายไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าสีดำค่ะคุณพี่ Piano Black โลโก้ nissan เงางามแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับสติกเกอร์ลายกราฟิก Black Edition โคตรหล่อซุ้มล้อคุณพี่นี่โตๆอย่างนี้เลยล้อแม็กเดิมแท้จาก nissan นะคะ ตัวยางเป็นตัวโตโยนะคุณพี่นะยางถ้าเกิดหมดอายุเสื่อมสภาพกางเต็นท์เปลี่ยนให้เลยทั้ง4ล้อเลยนะคะและดูหูกระจกด้านข้างนะเป็นสีดำตัดกับสีแดงอย่างนี้หนูเรียกว่าน้องมิกกี้เมาส์เลยนะคะเนี่ยสวยมากนะคะตัวกันรอยมีมาให้นะคะคุณพี่มีซุ้มล้อด้านหลังสวยมากไฟท้ายของเขาตัวนี้เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะคุณพี่คะนี่เกาะไฟไม่มีรอยแตกเลยคันนี้มีหน้าจอก็ต้องมีกล้องถอยหลังนะคุณพี่เห็นไหมติดตั้งให้จากโรงงานแม็กไลเนอร์โอ้โห เหมือนไม่เคยใช้งานเลยค่ะคุณพี่ขาดูสภาพใหม่กริปเลยนะคะเนี่ยแค่รอล้างทำความสะอาดแล้วก็รอเจ้าของมารับน้องกลับไปนะคุณพี่ไปต่อกันอีกคันหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับพี่ อีซูซุอ่ะกลับมาอีซูซุโครเมียมเขี้ยวคว่ำเราอีกสักคันหนึ่งคุณพี่คันนี้สีขาวมุกด้วยนะคะคันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z ค่ะคุณพี่ปี 2020 เลขไมล์แค่ 57,000 ไมล์น้อยมากค่ะคุณพี่ค่ะราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 59,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 เองนะคะคุณพี่ขาไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมเขี้ยวคว่ำแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้ารอยหินดีดริ้วรอยไม่มีเลยนะคุณพี่ขาและสีขาวมุก เดิมแท้จากโรงงานคันนี้ไม่มีทำสีมา หนูการันตีเลยที่บริษัทของหนูลงในหนังสือสัญญาซื้อขายนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีเล่มทะเบียนมีพร้อมซื้อเข้าบริษัทเพชรยนต์เรียบร้อยคุณพี่ไม่ต้องห่วงค่ะ และไปต่อกันที่พี่โตเรากันอีกนะคะ ทั้ง2คันเลยค่ะคันนี้นะคะคุณพี่ขา จะเป็นโฉมหน้าของปี 2017 นะคะ คันนี้ Toyota Revo 2.4 E Plus นะคะคุณพี่แต่เป็นตัว Prerunner 4 ประตูค่ะคุณพี่ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่130,000เฉลี่ยการใช้งานต่อปีถือว่าน้อยมากนะ ปี 17 ตอนนี้ปี 2024 แล้วเนาะโอ้โห ถือว่าเอาง่ายๆว่าใช้งานปีละ 20,000 กิโลเท่านั้นค่ะคุณพี่ ราคาคันนี้ตั้งขายที่ 499,000 บาทเองนะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แล้ว กระจังหน้านี่แบบนี้นะคะ ยาวๆ เป็นโครเมียมแบบนี้นะ สวยมากนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้ว และสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะคุณพี่ มาพร้อมกับนี่ล้อแม็กเดิมแท้นี่เห็นไหมคะ เดิมจากโตโยต้าเลยหูกระจกเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้เขาติดตัว sport bar ที่เป็นโครงเหล็กมาแล้วนะคะ ถ้าคุณพี่ไม่ชอบถอดออกได้นะคะ แต่ก็มีไว้ก็ดีนะคุณพี่เอาไว้ห้อยของนะ ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไร แต่หนูคิดว่าเอาไว้ห้อยของนั่นแหละ <laughs> นะคะไปต่อกันที่หนึ่งคัน คันนี้มีแคลิบอยด้วย ตัวนี้เป็นโฉมหน้าหล่อเลยค่ะคุณพี่ค่ะ นี่คันนี้คุณพี่ Toyota Revo 2.4G Prerunner ตัว G เนี่ยได้เบาะหนังแล้วนะคุณพี่นะ คันนี้ปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 170,000เท่านั้นค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 559,000 บาท คุณพี่ยังว่างอยู่นะคันนี้ ราคาคันนี้บอกมาเลยว่าผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสีดำตัดกับ สีโครเมียมคุณพี่ดีไซน์สวยเลยทะเบียนเลขเรียงกัน 6754 นะคะ ล้อแม็กของเขานี่ล้อโตๆอย่างนี้ยางเดิมนะคะคุณพี่ขาและตัวนี้คุณพี่ มีกระจกมองจุดอับสายตาให้ด้วยนะคะ นะแล้วหูกระจกนะคะเป็นโครเมียมปรับพับไฟฟ้า ภายในคันนี้เป็นตัว G จะเป็นเบาะหนังนะคะคุณพี่อะแอบเข้าไปดูนิดนึงนะภายในค่ะคุณพี่นี่เบาะตึงๆอย่างนี้เลยนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะคุณพี่ค่ะเกียร์ออโต้หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้มีมาให้แล้วโหออปชั่นจะเต็มพร้อมสุดๆเลยค่ะคุณพี่ ผ่อนเดือนละหมื่นเป็นหนูหนูก็ไม่คิดแล้วหนูซื้อเลยนะ ไปต่อกันอีกสักคันนะคะคุณพี่ อันนี้ก็สุดหล่อปิดท้ายด้วยสุดหล่อกันดีกว่านะคะ คันนี้เลยคันนี้เลย สุดหล่อของเรา มีหนึ่งเดียวในร้านนะคะ คันนี้คุณพี่ Toyota Revo Rocco เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2019 นะเลขไมล์คันนี้แค่ 96,000 เท่านั้นค่ะคุณพี่ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 พี่ได้ Rocco สุดหล่อของเราไปแล้วนะคะคุณพี่คะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมเส้นสายไฟ daytime running light กระจังหน้าเป็นสีดำ piano black ตัดกับสีรมดำสีแบบออกเทาๆควันบุหรี่หน่อยอะคุณพี่เนี่ยดูหน้า แค่เห็นหน้าอย่างเงี้ยโคตรหล่อเลยนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อสีดำเขามีมาให้ล้อแม็กเดิมแท้จากโตโยต้าเห็นไหมคะ และลายล้อแม็กแบบเนี้ย แน่นๆ สวยๆเลยคุณพี่ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ติดฟิล์มด้านข้างนะคะ เป็นฟิล์มแบบเหมือนฟิล์มประหลอดค่ะคุณพี่ คิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อย แอบดูภายในกันหน่อยไหม มา ภายใน Rocco คันนี้ค่ะคุณพี่ขาเห็นไหมเป็นเบาะปรับพับไฟฟ้าทางด้านคนขับเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่เบาะใหม่ๆสะอาดสะอ้านอย่างนี้เลยได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะคุณพี่ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้ให้แล้วพวงมาลัย multifunction โหออปชั่นคันนี้จัดเต็มเลยค่ะพี่ และหนูจะบอกให้นะ Rocco คันนี้ปี 19 พี่ได้แอร์ด้านหลังแล้วนะคะอ่ะเข้าไปดูแอร์ด้านหลังกันนิดนึง นี่คุ้มๆ คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนและเครื่องเสียงของแบรนด์โตโยต้านี่เป็นอะไรที่เสียงไพเราะเบสตึบๆ หลังคาลายเจิมลายอักขระเลขยันต์ไม่มีนะพี่นะเห็นไหม และคันนี้คุณพี่ พี่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว sport bar มีมาให้สติกเกอร์ลายกราฟิก Rocco แบบนี้ ไฟท้ายฮาโลเจน นี่กรอบไฟไม่มีริ้วรอยเลย เซ็นเซอร์อันนี้ติดตั้งมาให้นะคะ 2 จุดด้วยกันนะคะคุณพี่ขาแถมนี่มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ กล้องชัดแน่นอนค่ะคุณพี่ มา เอาอีกสักคันนะ สีมงคลซะเลย คันนี้หนูชอบเพราะอะไรพี่ เครื่องเสียงเขามีตัว sub bass ไว้ คันนี้คุ้มค่ามากเลยคุณพี่คะเน้นใช้งานจริงคันนี้ Toyota Revo 2.4 ตัว E ปี 2016 ปี 16 แต่เลขไมล์แค่ 98,000 พี่รถใช้งานน้อยมากเลยนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายที่ 450,000 บาทค่ะคุณพี่ ได้ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน กระจังหน้าโครเมียม และสีแดงสวยๆ แบบนี้เลย สีเดิมแท้นะคะ ไม่มีการทำสีมานะคุณพี่สภาพเดิม ล้อแม็กเดิมตัวยางเป็น Bridgestone ด้วยนะคะ โหยางดีซะด้วยพี่ เห็นไหมหูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ และเป็นโครเมียมด้วย ที่เปิดประตูมีกันรอยให้และภายในนะคะ ปกติถ้าตัวนี้ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าเนาะ เราหุ้มเบาะมาให้ด้วยนะคันนี้หุ้มเบาะมาให้ด้วยนะ เป็นหนังนะคะ แล้วก็เย็บกับด้ายแดงคุณพี่คะพวงมาลัย multifunction คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะนี่ เกียร์เป็นแบบนี้เลย และหนูชอบตรงนี้คุณพี่คุ้มค่ามาก เคยลองเปิดและคุณพี่เสียงเพลงดังมาก เสียงเบสแบบตึบๆนะคะ เปิดเพลงท้ายซอยดังไปยันหน้าปากซอยทำได้นะคะ <laughs> อ่ะ มาดูตรงนี้ นี่ที่นั่งด้านหลังเขาก็หุ้มเบาะมาให้นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ เบาะตึงๆอย่างนี้เลยเบาะไม่มีล้มนะพี่ ดูสิ ใหม่มากนะคะ ด้านหลังคุณพี่นะ นี่แม็กไลเนอร์อะไรใดๆก็สภาพใหม่อยู่นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ นี่คุณพี่ ตรงนี้ 2 อีกฝั่งหนึ่งก็ 2 เหมือนกันคุณพี่นะคันนี้ไม่มีจอก็ไม่มีกล้องนะคุณพี่ขาแต่ในราคาแค่ 400,000 กว่าบาทคันนี้ตกผ่อนเดือนละ 8,000 เอง นะคันนี้ตกผ่อนเดือนละ 8,000 บาทเองค่ะคุณพี่อ่ะหนูฝากกันไว้นิดนึงมาด้านหน้าก่อนนะใครที่สนใจกำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นกระบะ4ประตูยกสูงกระบะแคบหรือกระบะแคบเตี้ยค่ะคุณพี่หนูมีให้คุณพี่เลือกมากกว่า 40-50 คันเลย หรือจะเป็นรถเก๋งค่ะคุณพี่พี่อาจจะมาชมรถตัวจริงนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หนูปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาหากันนะคะคุณพี่สำหรับคลิปวันนี้ถ้าคุณพี่ชอบถูกใจอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกางเต็นท์คนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะกางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย